ก็พอ หายหน้าหายตากันไปนานนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับผมก็ One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ผมจะมา เปลี่ยนเซิร์ฟนะครับผมก็คืออำลาเซิร์ฟนี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟ 505 นะครับผม ก็จะมาอำลากันนะครับ ก็ได้รับการ อันนี้ผมเพิ่งตื่นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมขอลดเสียง นิดนึง โอเค เปิดเสียงนิดนึงอีกนิดนึงโอเค คือผมเล่นมาสักพักนึงแล้วนะครับ ก็ได้ดองตั๋วกันไว้นะครับผม แต่ทีนี้ก็คือ ไอ้ผมเนี่ย เป็นแบบว่าเล่น คือผมเล่นมาเยอะแล้วนะครับ ก็คือวางแผนการเล่นมาเยอะแล้ว แต่ทีเนี้ย คือผมเนี่ยดันไป เกิดพลาดนะครับ เล่นพลาดไปนิดนึง ก็คือไปอัพตัวอะไรที่แบบว่า อัพมั่วนะครับ เกิดการอัพมั่วกันเกิดขึ้นนะครับ มันก็เลย ถ้าใช้บัตรถ้าล้างนะครับผม มีตัวนะครับ มันก็จะ เปลือง
これで吹雪の実の名がまた上がるわ。
เนี่ยฮะ คือถ้ามันจะล้าง คือมันล้างหลายตัวมากเลยนะ แล้วแบบมันเปลืองนะครับ ผมก็เลยกะว่าไปเล่นเซิร์ฟใหม่ดีกว่า ทีนี้การอำลาของผมนะ ผมก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ มีตั๋วดำอยู่ 44 ใบนะครับ กับ ตัวพิเศษนะครับ 31 ใบ แล้วก็มีตัวม่วงนะครับผม อยู่ 5 ใบนะครับ เราก็จะมาสุ่มกันได้หมดเลยนะครับผม ก่อนอื่น เมื่อกี้มันผมมีตัวดำอยู่แค่ เท่าไหร่นะ 40 โอเค มา เอาให้มันครบนะครับผม แล้วก็ ตัวแดง จะ ไม่พอ ก็ เอาเป็น อะไรดี ช่างมันแล้วกันครับมาเรามาเริ่มเปิดลุ้นกันเลยนะครับว่า 45 ใบกับ 31 ใบนะฮะ มันจะเกลือหรือเปล่านะครับผม ถ้าตัวมาผมก็ ดีเหมือนเดิมนะครับผม เปลี่ยนเซิร์ฟเหมือนเดิมนะ เฮ้ยง่วง เพิ่งตื่น เดี๋ยวเราจะมาดู แดงก่อนเลยนะครับผม ตัวแดงก็ เนี่ยครับ มีสิทธิ์ได้ตัวละครตามนี้นะครับผม <coughs> ก็ถ้าไปเล่นตัวใหม่นะครับผม ก็คือผมอยากได้นะครับผม ก็คือจะเป็นพวก จักรพรรดิเด็กนะครับผมกับ นี่นะครับผม กิโลกิโลนะครับผมกับ ซอมบี้แมนนะครับผมอยากได้พวกนี้มานะครับผมเพราะมันเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับผมหรืออะตอมิกก็ได้นะครับเพราะมันเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับผมแต่ก็ นะครับมันก็จะเป็นตัวที่ตายไปแล้วนะครับมาเริ่มเปิดกันเลย ตัวแดงผมจะ ข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ ข้าม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะมีทองมาไหมอ้าวเฮ้ย มีเฉยอ่ะ อะไรพวกเราสามารถ เริ่มการสังหารได้แล้วตัวอะไรวะ โอ้ด้วง อาชูล่าคาบุโตะนะครับผม ผมไม่คิดว่าจะได้นะเนี่ยเพราะว่าตอนแรกผมก็ปั้นอยู่นะ <coughs> ไปต่อนะครับผม คิดว่าไม่น่าจะได้ทองแล้วนะ น่าจะเป็นม่วงแทนนะครับผมนั่นไงไปแล้วไปต่อนะครับ โอ้เป็นจ้าผู้เล่ รอบนี้ผมจะกดนะ ไปแล้วตุ้มเจอหน้าสีม่วงนะครับผมม่วงเทียนม่วงอันเดียว ปึ๊บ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  ใครครับกำจัด คนที่ต่อต้านพวกเรา อันนี้ใครวะ อ๋อ ก็อริลลาไปบอกนะผมแต่คือไม่ได้เล่นคือเป็นคนที่ชอบอะไรมากนะแต่ก็ไม่ค่อยได้แต่เขาพูดเท่าไหร่ เมนไรเดอร์ฮะ มาต่อไปก็เป็นตัวม่วงนะครับผมตัวม่วง5ใบ มันจะลุ้นแบบ ไปแบบไม่ต้องลุ้นนะผม ตัวม่วงนะครับมันก็มีติดได้เป็นแบบ นี่นะครับผมติดได้คือแบบตัวดีมากคือแบบ คือถ้าแบบเพื่อนๆมาแน่นี่นะครับที่ทำไปได้นะเพราะว่า มันเป็นตัวละครที่แบบเปิดได้ โอเคต่อครับผมอีก กี่ใบลืม ลบไป2อันนี้ลบไป3ตัวสีม่วงใครครับหากไม่มีดา ถูกฆ่าแล้วล่ะก็ ใครวะอ๋อ ผู้ประสานผมจำไม่ค่อยได้นะฮะ ไปต่อเลย ปุ๊บ พูดเหมือนไรเดอร์ มันจะข้ามกันรัวๆเลยครับ ครับ ใช่ครับกำจัดเหล่าฮีโร่ทั้งหมด น่าจะเป็น ชาชาหน้าฟ้านะครับผมตายหมดแล้วครับผม หมดจริงไหม นี่ฮะโอเคไปครับผมตัวดำครับผมตัวที่เรารอคอยนะครับผมมันเป็น จะข้ามหรือว่าจะลุ้นดี ลุ้นสัก20ใบนะเอ้ยลุ้นสัก20ใบ2รอบนะครับผม อ้าวทองมาแล้วครับผม เป็น อะไรมนุษย์ได้สร้างวัคซีนแมนนะครับผม โอ้ย มาทำไม มันตู้แฟดประกายแสงมันต้องเป็นแฟดดี เอาไปต่อครับผมอีกที่ไป จะทำไหมลุ้น ต่อยไปเลยไปสมาเอาสีทองมา มาม่วงใช่ไหม ไอ้ม่วงสองอะไรวะ ไงครับผม ทำไมต้องทำงานล่ะไอ้ จำไม่ค่อยได้ครับผม ไปต่อเลยครับ ชื่อกากหวาน ไปโอเคต่อไปอีก5ใบนะครับผม ตามรัวๆเลยครับ คือ มันเปิด ข้ามรัวครับข้ามรัว ลูกน้องแฮงคอปนะครับผม ไป ผู้เมย์ไรเดอร์ กี่ใบละโอเคอีก2ใบนะครับผม ไม่กดไม่ติด อ่า อินกาภูมินะครับผม ฉันจะมูเล่ ไป อ่า ตุ่นนะครับไอ้ตุ่นต่อไปครับ10ใบต่อครับผม จะมี10ได้ไหมครับแปดไกลแสน ปึ๊บที่กาขวาน โอเค10ใบสุดท้ายครับ เฮ้ยจ้าเล่ไปแล้วมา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  ก็ไม่ได้ เลยนะครับผม ก็ปกตินะครับ นะ เอ้ย นี่ <coughs> โอ้อีก50ใบก็ได้ไกลแสงนะครับ แต่เมื่อกี้ผมกดโดนอะไรวะ เหมือนจะเป็นจักรพรรดิเด็กอ๋อเนี่ย10ใบโอเค ก็ น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะ กดให้หมดนะครับผมก็คือเราจะอำลาแล้วนะครับผมเซิร์ฟ505นะครับเราไปเริ่มต้นใหม่ที่ เซิร์ฟใหม่นะครับผม ไปได้อะไร จริง คือถามว่าทำใจลำบากไหมก็ลำบากนิดนึงนะเพราะมันเป็น เล่นมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับจะเดือนแล้วนะแล้วแบบ เราเล่นพลาดแล้วเรา มันต้องใช้การ์ดรีเยอะมากเลยผมเลยว่ามันไม่ไหวอ่ะ มันต้อง เริ่มต้นใหม่จริงๆอ่ะ คือถามว่าอยากเริ่มต้นใหม่ก็คือ ผมเริ่มต้นใหม่หลายรอบแล้วอ่ะ <sighs> แล้วทีนี้มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แบบทำใจลำบากนิดนึง ใช่ มันเริ่มต้นใหม่แบบหลายรอบคือที่จริงอ่ะผมกะเล่นเล่นแค่ขำๆไงแล้วการเริ่มต้นใหม่ที่เอาจักรพรรดิกับอะตอมิก2ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ก็รีมาจนถึงเซิร์ฟ11อ่ะ511นะครับมันก็เลยเป็นการว่า โอเคไม่เป็นไรเราเริ่มต้นใหม่ก็ได้ <coughs> โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห ปึ๊บไปอีก10 ทำไมกันนะ ก็การเริ่มใหม่รอบนี้นะครับเราก็จะเล่นกันแบบ เป็นสายกึ่งตีกึ่งเติมนะครับผมก็เป็นเทาๆนะครับผม เติมบ้างไม่เติมบ้างนะครับก็จะไม่ได้เติมแบบกลางๆนะครับคล้ายใส่ตีนิดนึงแต่ก็ไม่ตีเต็มร้อยนะครับ โอ้โห บาเล็กแค่ ปึ๊บ ใส่เข้าไปอ้าว เฮ้ยได้มาตอนวันนี้ ไม่รู้เรื่องอะไร ได้มาได้ไงเนี่ย ก็นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมก็เรามาอำลากันเพียงเท่านี้นะผมเราไปเริ่มต้นใหม่ที่สุดสองเลย